โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้เล่นโหมดอารีนานะครับ ดูกันนะครับว่า ของรางวัลวันนี้จะแจกอะไรบ้าง เดี๋ยวจัดทีมก่อนนะครับ ตอนแรกกด auto เลย โดนัท อยู่ก่อน เดี๋ยวออก เล ไอรอนมุน มง กดฟิลเตอร์หา ตัวนี้ นี่แต่ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ แต่ งานที่หนึ่ง กล่องแรกดูนะครับ ดาวเดียว2ชิ้นอุปกรณ์ ด่าน2นะครับ เมื่อกี้นี้จัดทีมผิดนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ 5 ดาวผมจะเอาเสือ เนี่ยครับ โหดทีเดียว เรียบร้อยครับ กล่องแรกกล่อง น่าจะกล่อง3แล้วกันครับ ดาวเดียว <coughs> ก่อน3ดาวไม่ออก นาน เครือข่ายไม่เสถียร เรียบร้อย กล่องแรกกล่องสุดท้าย กล่องกลาง ดาวเดียว ด่านที่สี่ เรียบร้อย ด่านสี่กล่องแรก2ดาว เน็ตหลุดหมด ด่าน5นะครับ เน็ตหลุดเน็ตหลุดโอ้ย
ขออนุญาตแท็กวีรอนมาไร
จัดไปนะครับ
คนรูปนี้นะ
ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเหรอ
ทำไมอ่ะ
ได้ครับ ด่าน6สาเหตุที่เอาโดนัทมาด้วยเพราะว่าโดนัทนี้เลือดเยอะแล้วก็วิ่งไวนะครับ เอ้าโหแตกแล้ว แป๊บเดียว กล่องแรก 3 ดาว ดาวเดียว โอ้ master หมดเลยนะครับอารีนา
กดไลค์แน่
จัดไป อีก3ด่าน เรียบร้อย สอง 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 ดาวเดียว
จะปลอมเฟซบุ๊กขึ้นมาดีกว่าแก แล้วเอามาคอมเมนต์ว่าหนึ่งอันค่ะอย่างเงี้ย เบิ้งว่าไงว่า
โอเคนะ สุดท้าย ดาวเดียว ตรงนี้น่าจะเอาอยู่นะครับ 6 ดาว ตัวตีไปอีกตัวหนึ่ง ยิงโป้งเดียวโดนนัดตาย เรียบร้อย กลาง ไม่เจอ
เอาไปให้ด้วย
หนึ่งนะครับ
รักเธอในใจ
ใกล้แล้วนะครับ ก็ รอบนี้ไม่มี3ดาวโผล่มาเลย นี่ครับโดนัทวิ่งไปชนไว้ก่อนแล้วก็ครูฝึกยิงปึ้งครับโป้งเดียวตาย ครูฝึกตายเหมือนกันนะครับตัวไหนยิงเนี่ย โอ้โหแรง สู้ไปก่อนนะครับ เห็นท่าไม่ดีค่อยยอมแพ้มันนะครับ แต่ว่าถ้ายังพอสู้ได้ก็สู้ไปก่อนนะครับ เริ่มตั้งลำได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ตอนแรกเหมือนจะสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอปล่อยออกมาเรื่อยๆก็ ยิงต้านไว้ก็เอาอยู่อยู่ครับ พอได้นะครับ ด่าน9แล้วนะครับ จะได้3ดาวไหมวันนี้ ปึ๊บปึ๊บ3ดาว โอ้ดาวเดียวหมด ดาวเดียวทุกครั้งมี2ดาวโผล่มาชิ้นเดียว จะงกไปไหนนะครับอารีนาวันนี้ ด่าน10โอ้ด่าน10นี่โหดตัวนะ2ตัว เรามี master ไม่กี่ตัวนะครับ โดนัทเราออกก่อน เจอตัวนี้ครับปุ้งอู้ นี่ครับคิติคอนตายครับมง เสร็จเราครับแบบนี้ครับถ้าไปจอด่านนั่นไงครับเรียบร้อยครับคิติคอน ครบแล้วครับสุดท้ายนะครับ ได้ไหม3ดาววันนี้ ดาวเดียว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอารีนาวันนี้ครับขอบคุณครับ